สวัสดี ตอนเช้าๆนะครับ เช้าวันเสาร์ เช้านี้ก็ มาจ่ายตลาดนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศ ท้องทุ่งนานะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ มองไปตรงไหนก็เป็นสีเขียวนะครับ มองแล้วสบายตานะครับ แสง ตะวันนะครับกำลังขึ้นท้องฟ้าสดใสนะครับ ก็เมื่อคืนก็ฝนตกมาทั้งคืนนะครับ เช้ามาก็บรรยากาศดีอย่างนี้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศของยามเช้านะครับ สวยงามมากครับ เช้านี้ นั่งฟังเสียงนกนะครับ กระเหว่าเสียงนกจากธรรมชาติหลายหลากนะครับ ชมธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับ สวยงามยามเช้านะครับ ที่นี่หนองจอกนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ดูท้องฟ้ามีสีสันที่สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ มองไปตรงไหนก็เป็นแต่สีเขียวนะครับ สบายตานะครับ เป็นทุ่งนากว้างท้องทุ่งนากว้างเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เขตกรุงเทพนะครับ ก็เป็นเขตติดต่อของ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตหนองจอกนะครับ จะเป็นเขตต่อเนื่องกับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เดินทางอีกประมาณสักไม่กี่กิโลนะครับ 3-4 กิโลก็เข้าเขตฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็น ทุ่งนาซะเยอะนะครับ ในเขตตรงนี้นะครับ คือมองไปทางไหนก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาก็จะทำนานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาข้าวนะครับเพื่อน ดูนะครับ สบายตานะครับ มองแล้วสบายตาดีครับ ครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ